สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนครับ อ่า มีเรื่อง ปัญญาอ่อนอีกแล้ว มาเล่าเพื่อนฟัง เรื่องนี้เรื่องปัญญาอ่อนมากเลยนะครับ ไม่เล่าอกจะแตกตายนะ อืม รู้จักศิลปินระดับโลกไหม ศิลปินระดับโลกเนี่ยนะฮะ อันนี้ระดับโลกจริงนะ อืม เขาชื่อ อ่า คุณเทเลอร์ เทเลอร์สวิฟ เทเลอร์สวิฟนะฮะ เทเลอร์สวิฟเป็น ศิลปินสาวสวย สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยมีแปลน จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองทองธานีเราก็ ก็เอาง่ายติดต่อไว้แล้วปึ๊บ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมอะนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ติดต่อไว้แล้ว กำลังจะมาแล้ว จองตรงจองตั๋วเต็มหมดปึ๊บ เกิดรัฐประหารก่อนยึดอำนาจก่อน ก็เลยล้มเลิกไป เอ่อ ไอ้เทเลอร์ก็แสดงความเสียใจ เสียใจมาก เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันเลย ที่ ยกเลิก คอนเสิร์ต เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของเทเลอร์สวิฟ ที่โดนยกเลิกคอนเสิร์ตเพราะรัฐประหาร เออ มีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ย อ่า นางกำลังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ฮะ ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ อ่า เนี่ย ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่แถวเอเชียเนี่ยนะ เอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มา มาสิงคโปร์ มาสิงคโปร์ ตอนนี้ รอบจัดคอนเสิร์ตเนี่ยประมาณหกรอบเต็มๆนะฮะ แฟนแห่แหนกันมาทั่วโลกอะมาเนี่ย มาสิงคโปร์นะ แล้วก็กด กดเข้าคิวจองตงจองตั๋วเป็นแสนๆนะ ทั่วโลกอะที่จะมาสิงคโปร์เนี่ย คุณพิธาของเรา พิธาของ ของเราของทุกคน ก็เลยไปทวิต ทวิตหา เทเลอร์เนี่ยนะ เออ เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังว่า เป็นภาษาอังกฤษว่า เฮ้ย เทเลอร์ ผมเป็น big fan ของคุณนะ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังกลับเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยเต็มตัว หลังจากที่ต้องยกเลิกคอนเสิร์ต ในไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของคุณเนี่ยนะ ตอนที่เกิดรัฐประหาร เสียงคนไทยได้สะท้อนผ่านการเลือกตั้งที่ผ่านมา ว่าพวกเราทุกคนรอคอย ที่จะต้อนรับคุณสู่ประเทศ ที่สวยงามของเรา <laughs> พิธาทวีตไปหา แต่เดี๋ยวรอรอรอตอบ เดี๋ยวนางคงตอบมาน่ะ เออ แต่ว่าตอนนี้น่ะ สื่อต่างประเทศ สื่อบันเทิงทุกสื่อเอาออกไปตีข่าวแล้ว ทั่วโลก เป็นการ พี อาร์ ประเทศไทย เป็นประเทศที่สวยงาม มีระบบประชาธิปไตย และมีระบอบประชาธิปไตยแล้ว เออ สื่อทั่วโลกครับ โอ้โห เป็นการโฆษณาประเทศไทยอย่าง ได้ผลนะตอนนี้ไปดูนะ ทั่วโลกเลย เอาเรื่องนี้มาเล่นเลยว่า โอ้โห อนาคต นายกไทยนะเอ่อว่าที่นายกของประเทศไทย เออทวิตเตอร์มาหา เมื่อมาหาเทเลอร์สวิฟต์โอ้โหดังมากครับแล้วก็มี มี คนเห็นต่างออกมาด่าก่อนเอ้ยพิธา มึงว่างนักเหรอมึงเออมึงว่างนักเหรอมึง มึงไม่มีอะไรทำเหรออะไรประมาณ มึงอย่าปัญญาอ่อนครับไอ้ปัญญาอ่อนเออขออนุญาตพูดคำหยาบพวกมึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเป็นการ พี อาร์ ประเทศไทยเป็นการโฆษณาประเทศไทยดีที่สุดในโลก ทวิตเตอร์นี่ฮะ เป็นแพลตฟอร์มที่ทั่วโลกเขายอมรับนะครับคนดังๆคนเด่นๆก็ทวิตคำเดียวนี่สะเทือนทั้งโลก ทวิตนิดเดียวนี่สะเทือนไปทั้งแผ่นดินทั้งโลกครับ เนี่ยสะเทือนแล้วเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักประเทศไทยไม่รู้จักไม่มีใครไม่รู้จัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยโดนยึดอำนาจรัฐประหาร แล้วก็ปี หกหก เราได้รัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง ตอนนี้เขารู้หมดแล้ว แล้วก็จับตาดูวันที่ สิบสาม ว่าคุณพิธาได้เป็นนายกหรือเปล่านี่เป็นการแบบ โอ้โหผมยอม ยอมคุณพิธาจริงแก แต่แกทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเพราะว่าน้องพิมพ์ ลูกสาวแกนี่ชอบ ชอบศิลปินท่านนี้อยู่นะร้องเพลงได้พิธาก็ร้องเพลงเพลงคนนี้ได้ยังบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอจะมาร้องเพลงกับยูนะถ้ายูมาเมืองไทย ก็รอดูครับมีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับ มโนกทางเลือกใหม่ของทุกคนครับก็ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมจะบาปแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยกดหัวใจ subscribe เออก็ มีความหวังครับ กินความเจริญโชยมาแล้วผมรอดูวันที่สิบ สิบสามนะรอดูแล้วกัน ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับสวัสดีครับมโนครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ พิธาสุดยอด